สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Unbox เคสของ iPad mini 6 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ ผมใช้ไอ้เคส iPad mini นะครับ อันนี้ซื้อจาก Shopee ก็ทั่วไปนะครับ ก็จะมี ที่ใส่ปากกานะครับ ใส่ปากกา ข้างหลังก็จะเปิดเปลือยนะครับ เห็นสีของเครื่องนะครับ ถามว่าถูกใจไหมก็ถูกใจนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากได้ความแข็งแรง ตกแล้ว ความเสี่ยงมันน้อยนะฮะที่จะทำให้เครื่องแตกอ่ะ ก็เลยเลือกที่จะ ซื้อเคส STM นะฮะ หลัก เดี๋ยวลองดูแกะนะนี้ unbox เลยครับ บ้านเลยนะฮะ unbox เลย ปึ๊บ นี่นะฮะ STM STM โอเคแพ็กเกจมาอย่างดีนะครับ อันนี้ผมซื้อทาง Shopee เหมือนกัน นะครับ ขออนุญาตแกะนิดนึง ก็ไม่ดีครับจากนี้นะ โอเค เปิดเคสมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเลือกสีดำนะฮะคิดว่าเพราะว่าเนี่ยพอมันใส่สีม่วงมันใส่กับสีเขียวมันก็ดูแบบแปลกๆอ่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่เปลี่ยนด้วยนะครับ นี่เคสดู ดู เคสนะครับ ดูเคส texture ดีนะ texture ดีเลย ข้างหลังก็เป็นแม่เหล็กดูด ให้ดูทุกมุมทุกด้านนะครับเผื่อประกอบการตัดสินใจ นะครับ เพราะว่าเหมือนผมอะบางทีแบบเฮ้ยเรา อยากได้เคสแบบนี้อยากได้ของแบบนี้แต่เราแบบโหคนทำรีวิวแบบ มันไม่เห็นนะผมก็รีวิวแบบบ้านๆนะครับ รีวิวแบบบ้านๆโอเคแต่เขาบอกว่าการใส่ก็ไม่ยากนะครับต้องเริ่มใส่จากหัวไปก่อน เริ่มใส่จากหัว อันนี้ข้างใน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาใส่ต่อนะฮะมา เอามาใส่กันอันนี้เครื่องเปล่าเลยเริ่มแรกเขาบอกว่าให้ใส่ นะครับเข้าไปก่อน บริเวณนี้ ยัด เข้าไป ผมไม่มีขาตั้งกล้องอะนะ ไม่รู้จะดันเคสไหม ยัดไปปุ๊บแล้วก็ดันด้านล่าง ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหใส่ง่ายง่ายใส่ดีด้วยไม่ดันเคส ไม่ดันเคสเลยครับ แล้วตัวใส่ปากกาเนี่ยค่อนข้างที่จะ cover คือส่วนตัวเนี่ยอยากได้ตัวที่ เคสที่ใส่ปากกาแล้วมัน cover ปากกาด้วยนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ ไม่สกปรกอะไรอย่างเงี้ยเราปกป้องได้ดีเนาะ ก็เลยเลือกรู้สึกว่าตัวนี้ดีตอบโจทย์ ปึ๊บนี่เป็นไงครับคุมปากกามิดเลยนะฮะ คุมปากกามิดเลย เปิดออกมาเดี๋ยวจะตั้งให้ดู สมมติเราตั้งเราก็จะแบบนี้ เราแปะที่แม่เหล็กแบบนี้เนาะ นะแล้วตัวหนีบก็จะหนีบตรงนี้ปุ๊บ แบบนี้เป็นไงเป็นไง เจ๋งไหมฮะเจ๋งไหมฮะเจ๋งไหมฮะ เจ๋ง นี่เลยครับ ถ้าใครอยากจะลองนะครับ Smarter than most นะฮะของ STM นะครับสั่งได้เลยโอเค ก็จบการรีวิวนะราคาก็อยู่ที่ 1,290 บาทถ้าซื้อใน Shopee ก็อาจจะมีส่วนลดนะครับลองไปหาดูส่วนตัวชอบมากนะตอบโจทย์นะฮะในการที่จะปกป้องเคสของคุณเองนะ ที่ชาร์จนี่ลำโพง โอเคเลย ไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ